ข้อ 201 ในฎีกาพรหมชาลสูตรท่านกล่าวว่า พึงทราบความที่ปาณาติบาตนั้นชื่อว่ามีโทษมาก เพราะปัจจัยทั้งหลาย มีความที่ประโยคและวัตถุใหญ่เป็นต้น เหตุที่เจตนาซึ่งเกิดเพราะปัจจัยเหล่านั้นมีกำลัง จริงอยู่ความที่ประโยคชื่อว่าใหญ่ก็ด้วยสามารถสันนิษฐาปกะเจตนา วงเล็บเจตนาเป็นเหตุให้สำเร็จที่ยังกิจให้สำเร็จด้วยสามารถทำประโยคตามที่คนผู้ฆ่ามุ่งหมายให้สำเร็จไปโดยเร็ว และที่มีอาเสวนะอันได้แล้วจากชวนจิตซึ่งเป็นไปมากครั้ง แม้เมื่อประโยคจะมีเสมอกันในเพราะสัตว์เล็กก็ดี ในเพราะสัตว์ใหญ่ก็ดี ในการบางครั้งเจตนาของผู้ฆ่าสัตว์ใหญ่ย่อมเกิดขึ้นแรงกล้า เพราะฉะนั้นวัตถุจึงชื่อว่าใหญ่ ประโยคและวัตถุแม้ทั้งสองอย่างนั้นจะชื่อว่าใหญ่ก็ด้วยเจตนามีกำลังอย่างเดียวด้วยประการฉนี้ เมื่อความที่สัตว์อันจะพึงถูกฆ่ามีคุณมากก็อย่างนั้น วงเล็บคือเจตนาของผู้ฆ่าเกิดขึ้นแรงกล้า แม้อนุปการเจตนา วงเล็บเจตนาไม่มีอุปการะเพื่อยังเขตวิเศษให้สำเร็จย่อมเกิดขึ้นมีกำลังและแรงกล้า เหมือนอุปการะเจตนา วงเล็บเจตนามีอุปการะในสัตว์ผู้มีคุณนั้น เหตุนั้นพึงเห็นว่าปาณาติบาตนั้นมีโทษมาก เพราะฉะนั้นแม้เมื่อความที่ปัจจัยมีประโยคและวัตถุเป็นต้นไม่ใหญ่ พึงทราบความที่ปาณาติบาตชื่อว่ามีโทษมาก ก็ด้วยสามารถความที่เจตนาชื่อว่ามีกำลัง เพราะปัจจัยมีความที่สัตว์อันจะพึงถูกฆ่ามีคุณมากเป็นต้นเป็นอาทินั่นเอง ฎีกาสัมมาทิฏฐิสูตรว่า พึงทราบความที่ปาณาติบาตชื่อว่ามีโทษมาก เพราะปัจจัยทั้งหลายมีความที่ประโยคและวัตถุใหญ่เป็นต้น เหตุเจตนาซึ่งเกิดขึ้นเพราะปัจจัยเหล่านั้นมีกำลัง ละประโยคและวัตถุแม้ทั้งสองอย่างนั้นจะชื่อว่าใหญ่ก็ด้วยเจตนามีกำลังอย่างเดียว ด้วยประการฉนี้ เหตุนั้นพึงทราบความที่ปาณาติบาตมีโทษมาก เพราะความที่เจตนามีกำลัง เพราะปัจจัยนั้นๆ แม้ในปริยายอันผิดจากปัจจัยตามที่ท่านกล่าวไว้แล้ว อันที่จริงแม้เมื่อมีปัจจัยมีประโยคและวัตถุเป็นต้นไม่ใหญ่ ความที่ปาณาติบาตจะชื่อว่ามีโทษมาก ก็เพราะสัตว์อันจะพึงถูกฆ่าเป็นผู้มีคุณ และชื่อว่ามีโทษน้อย ก็เพราะวิปริตวงเล็บผิดแผกจากนั้น พึงเห็นเหมือนอย่างปาณาติบาตที่ชื่อว่ามีโทษมากและมีโทษน้อย ในเพราะวัตถุใหญ่และไม่ใหญ่ พึงประกอบความที่ปาณาติบาตชื่อว่ามีโทษน้อย เพราะกิเลสความพยายามและทั้งสองอ่อน และชื่อว่ามีโทษมาก เพราะกิเลสความพยายามและทั้งสองอย่างแรงกล้า